ดูดวงชาวราศีเมถุน ใครก็ฉุดไม่อยู่ ใจใหญ่แต่โดนขัด อำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านจะทำอะไรในปีนี้ ท่านต้องตั้งมั่น เอาจริงเอาจัง อย่าท้อถอย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ดวงชะตาของท่านจะประสบความสำเร็จรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นี่คือสิ่งที่แน่นอน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดี ผู้คนมากหน้าหลายตามาส่งผลกับตัวท่าน ท่านจะมีความสุขสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ผู้ใหญ่เพ่งเล็ง คอยดูบอกกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆ สิ่งดีๆบังเกิดให้มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะรับทรัพย์โดยโชค จะได้เจอใครบางคนที่เป็นหญิงนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมาให้ เงินทองที่ดีจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชู จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เจ็บปวดรวดร้าวภายในจิตใจ กังวลกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านรู้สึกว่าในโชคชะตาช่วงนี้ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้ว ท่านต้องใจใหญ่ถึงกล้าได้กล้าเสีย ไม่มีหรอกครับที่ใช้คำว่าไม่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ากล้าได้กล้าเสียก็จะเป็นไปได้ด้วยดี มนต์จันทามนต์มหาเสน่ห์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าหล่อเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าสวยเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าแช่มชื่นเป็นพิเศษ ข้าพเจ้ามีพละพลังอำนาจบารมีวาสนา ข้าพเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา รู้สึกว่าตนเองนั้นมีพละพลัง รู้สึกว่าต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ปิดหูปิดตา อย่าเลือกฝ่ายมั่ว หรือว่าให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งไหนถูกต้อง คือจงทำสิ่งนั้น ถึงแม้ท่านจะขาดผลประโยชน์ก็ตาม ดวงชะตาเปิดมองโลกในแง่ดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค มีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านตลอดชีวิต แสงสว่างจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านครับ ให้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับ โชคชะตาของท่านขอทำนายว่าจะเจริญรุ่งเรืองจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะมีใครบางคนมาฉุดเอาไว้นะครับ ฉุดเอาไว้ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องตกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตกตำแหน่งครอบครัว ตกตำแหน่งเพื่อน ตกตำแหน่งญาติพ่อแม่พี่น้อง จะเข้ามาสนับสนุนหรือไม่แต่บอกได้เลยว่าจะเข้ามาทำให้ท่านจะไปไม่สุดเขาจะพูดให้ท่านกลัว พูดให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ พูดให้ท่านไม่มั่นใจเพราะว่าคนอื่นจะไปเก่งเท่าท่านได้ยังไง ก็ว่าเขามั่นใจในลักษณะที่คนไม่เคยประสบความสำเร็จ แต่ว่าสำหรับชาวราศีเมถุนประสบความสำเร็จมาตลอดชีวิต เพราะว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเป็นคนที่สุนทรี ชอบออกเดินทางชอบจินตนาการภาพ ชอบพูดคุยชอบเจรจา ชอบพบปะพูดคุยชอบเจอกับใครบางคน ใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้แก่ตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับวงล้อแห่งวัฏจักร เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องจัดแจงปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาใครก็ฉุดไม่อยู่ครับใครก็ฉุดไม่อยู่นะครับโชคลาภเงินทองจะมีโอกาสนะครับให้ออกเดินทางไปทิศที่มีน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเล น้ำตกนะครับสถานที่สิ่งมงคลนะครับที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสมเด็จพระจักรพรรดิเมตตา นะครับให้เจริญรุ่งเรืองนะครับในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เงินทองจะไหลมาเทมามีข่าวดีมีคนนำพาโชคลาภมาให้ ครับคนอายุน้อยกว่าจะนำพาโชคลาภมาให้ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด การตัดสินใจในครั้งนี้จะนำพาซึ่งโชคลาภบารมีวาสนามาให้แก่ตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิด จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะได้พบและมีได้การปรับปรุง นะครับเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆธุรกิจที่มีโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาเกี่ยวพันแน่นอน นะครับไม่ใช่ธุรกิจการกุศล นะครับที่ท่านทำแล้วไม่ได้อะไรจะเป็นในลักษณะธุรกิจที่ท่านทำแล้วจะมีผลประโยชน์และเป็นอย่างมากที่สุด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่น นะครับมีดดาบล้อมรอบทำให้ท่านกระวนกระวายอยากจะสำเร็จวันนี้อยากสำเร็จพรุ่งนี้เลย ข้าพเจ้าจะทำให้รวยตอนนี้รวยเป่งปังประสบความสำเร็จ ให้แช่มชื่น ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในตัวท่าน จะประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิด โชคชะตาควรที่จะต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา นะครับข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะครับแสงสว่างบังเกิดแล้วนะครับโชคลาภบังเกิดแล้วโอกาสดีๆเข้ามาแล้วตกตำแหน่งบุญแล้ว ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขปรับแห่งโชคชะตาแห่งชื่อเสียงเงินทองของท่าน ชื่อเสียงของท่าน จะเข้าในปีนี้ นะครับจะเข้าในปีนี้ ชื่อเสียงความโดดเด่นโด่งดังอำนาจบารมีเป็นดารานักร้อง ปัญหาต่างๆฟ้าผ่าลงมานะครับท่านก็หลบหลีกให้ทัน ก็แค่หลบครับ ไม่ต้องซีเรียส นะครับก็แค่หลบ นะครับซีเรียสทำไมนะครับปัญหามีเอาไว้หลบเราอย่าไปกลัวนะครับชาวราศีเมถุนท่านต้องมีปัญหาอยู่แล้ว แต่มีแล้วก็แค่หลบ นะครับก็แค่แก้ไข นะครับป่วยตรงไหนก็รักษานะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับปรับปรุงแก้ไขได้สบายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีวิธีแก้ นะครับความอึดอัดความตั้งมั่นราชสีห์มานอนซบตักแล้วก็คือว่า ผู้ที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาสู่ตัวท่านถ้าท่านเป็นหญิง นะครับอำนาจบารมีวาสนามาแล้วถ้าท่านเป็นชายท่านจะตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาเข้าสู่ตัวหญิงท่านนั้น นะครับใครอยู่ใกล้ก็จะมีความสุขแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่เข้ามาสู่ตัวท่าน นะครับแต่ปัญหาอันยิ่งใหญ่นั้นจะทำให้ท่านเกิดความหวงแหน เสียดายกับการให้ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ท่านให้ไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องให้ครับ สิ่งไหนที่ท่านให้ได้ท่านก็ให้ ท่านแบกภาระนะครับไว้หนักหน่วงนะครับมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้แต่ให้คนอื่นใช้ ทำแบบนี้ถูกต้องหรือครับ แบกภาระไว้เยี่ยงไรทำไมล่ะ นะครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายและขอให้ปีนี้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ขอให้ท่านรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปรับทรัพย์รวยโชคครับสวัสดีครับ